พลศึกษาเพื่อพัฒนาสุขภาพ หนึ่ง การเคลื่อนไหวพื้นฐานของมนุษย์ สอง การออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเอง สาม การพัฒนาบุคลิกภาพและสมรรถนภาพด้วยแบบทดสอบสมรรถนภาพทางกาย และการหาค่าดัชนีมวลกาย สี่ เล่นกีฬาพัฒนาความฉลาดรู้ทางกาย ห้า การปฐมพยาบาลการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา